ธรรมะสวัสดีครับ กัลยาณมิตรที่เคารพทุกท่าน พบกับเรื่องราวของโหราศาสตร์ไทยต่อครับ วันนี้จะคุยกัน ใน EP ที่ 25 เรื่องของดวง จุลจักร ครับ บิดรมารดา มาตาปิตุอุปัฏฐานัง เอตัมมังคะระมุตตมัง เราจะคุยกันถึงเรื่องของ ดวงจุลจักร ดวงดาวเคราะห์ที่เป็นจุลจักร คือ ดาวที่สถิตอยู่ในราศี ตรงข้ามกับดวงดาวมหาจักร ดาวอาทิตย์อยู่ใน ราศีมังกร ดาวจันทร์อยู่ราศีตุล ดาวอังคาร อยู่ใน ราศีมีน ดาวพุธ อยู่ราศีกุม ดาวพฤหัสอยู่ราศีพฤษภ ดาวศุกร์อยู่ราศีมิถุน ดาวเสาร์อยู่ราศีพิจิก ราศีดาวราหูอยู่ราศีกรกฎ ดวงดาวเคราะห์ที่เป็นจุลจักร คือดาวที่สถิตอยู่ในราศีตรงข้าม กับดวงดาวมหาจักร เป็นตำแหน่งของดาวเคราะห์ ที่ให้คุณน้อยกว่าดาวเคราะห์มหาจักร ฉะนั้น ดาวเคราะห์ที่เป็นจุลจักร จึงเป็นตำแหน่งเด่นเช่นกัน และ ให้คุณจริงๆ แต่ต้องกุมลัคนา และ มีดาวที่เป็นเกษตรเรือนใน สนับสนุนอย่างแรงด้วย และนอกจากนั้นแล้ว ดาวเคราะห์จุลจักรดวงนั้น จึงจะให้คุณเด่นเป็นพิเศษสูงสุด เท่ากับดาวเคราะห์มหาจักรดวง นั้นๆ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมและศึกษา ธรรมะสวัสดีครับ